เอากระคุกไปก่อน
หมานอยู่พี่น้อง หมานอยู่ ปลาซิวครับ ปลาซิว สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เฮามาหาแนวกินนะครับ พาเซียนพามา บ่แม่นพาเซียนมาดอก เซียนพามา เห็นว่าเซียนถอดเสื้ออยู่นะ มื้อนี้เฮาสิมาพากันเฮ็ดหยังเนี่ย
ใส่ดางปลาซิว
ใส่ดางปลาซิวครับ พุ่นนี่ ทางหนึ่งอันมีฮอดแว่นตาดำน้ำ ใส่ดางปลาซิว <laughs> ไอเสื้อฟ้าๆ เฮ็ดหยังเสื้อฟ้าๆ น่ะ
เล่นน้ำ
เล่นน้ำ โอ้ สิได้บ่เนาะปลากู เอาไปลองเบิ่งว่าสิได้บ่พี่น้อง ไป ไป ไล่ไปก่อน ใส่ดางปลาซิวนะครับ ไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยว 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 แป๊บนึง วันนี้ก็บ่ถอดดอกนี่ มันของ มันของ เดี๋ยว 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 มันของเนี่ย เดี๋ยวก่อน เลิกบ่น้ำ แป๊บนึงเด้อ คือของสิวะ เดี๋ยว เดี๋ยว
จะตกน้ำแล้ว
ทดสอบ ทดสอบความแข็งแกร่ง ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ อันนี้ต้องบาน คือมาสีวะ คือมาสีวะเตรียม เข้ามาก่อนเตรียม
เป็นไปได้อะ ไอ้เป็นไปเอาเครื่องไว้น้ำ
เอาไปก่อน ทดสอบ หมดแล้วเนาะเตรียม หมดแล้ว ติดแล้วบ่ โอเค นี่ขนาดว่าไอ้นี่เด้พี่น้อง ติดแล้วว่าซั่นว่า เตรียมต้องหาหลักมาปัก
ผมมาหาหลักให้อ้ายดู
อ้อมไปหาหลักให้ไอ้เพียมพุ่นน่ะตั้งเห็นปะผม อยู่บ่องต้นเกษตรอะ ต้นกระถินน่ะ ไป สุดแล้วพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปปักหลัก ดังบ่สุดครับ ดังบ่สุด ปักหลักก่อน เออ ดึงไปอีกก็ได้เด้อ ดึงไปอีก เออ ดึงไป โอเค ขึงดางเรียบร้อยพี่น้อง เบิ่งมือปลด มันสิไปปลด เฮ้ย มันสิไปเฮ็ดหยังเนาะนี่เนาะ ปลดเป็นบ่ปลา ขึงดางไว้พี่น้อง รอแป๊บหนึ่ง รอให้มันติดก่อน ถ่าเบิ่งกัน ประมาณจัก 10 15 นาที เข้าลงไป โอเค พากันมาหาปลา เบิ่งสภาพดูพี่น้อง พุ่น มันสิหาย มันสิบ่หายได้จังใด โดดส่วนซานส่วนซาน มันเงินเถอะเนาะบาทนี่ พุ่นน่ะ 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 เอาล่ะ กูคือสิได้แนวกินแลงคักอยู่ดอก
โอ้ย ขนาดปลานี่ไหล
ได้จักโตแล้ว ยกขึ้นดูปลาซิวอะ
0.00
0.00 เยี่ยอยู่ พี่น้อง พาข่อยมาหาปลา แต่พากันมาเล่นน้ำ มันสิได้อยู่บ่ปลา มึงดูพุ่นน่ะ มันบอกให้ข่อยงึดแท้ พู้นน่ะ มึงดู มึงดู ข่อยสิได้บ่ปลา <laughs> ลอยอ่องลองอยู่พู้นน่ะ พู้นน่ะ เอาให้มันได้เด้อ ให้มันได้พอหมกหนึ่งเด้อ
ตัวอะไรนี่
ก็สิกินได้
ว้าว เฮ้ย ไอ้เฟรม ไอ้เฟรม
ได้พอหมกแท้ละเฮา มานี่ล่ะ ผู้ใดสิปลดบาดนี่ เอาเด้อ จับไว้มันยุ่งเด้อพ่อ
ไปบัดนี้ สู้เล่นน้ำบัดนี้
เรียบร้อยพี่น้อง ประมาณ 10 ถึง 15 นาทีครับพี่น้อง ปลาซิว โอ้ ได้หมกหนึ่งพอดี ได้หมกหนึ่งพอดี เดี๋ยวเฮาเอาอีกจักรอบหนึ่ง ก็พอดีครับ ได้หมกใหญ่ที่พี่น้อง มันๆ มันๆ ครับ
เอากระคุกไปก่อน
มาอยู่พี่น้อง มาอยู่ ปลาซิวครับ ปลาซิว